โอเคครับ โทษทีครับ เมื่อกี้คลิปมันตัดไปแล้วคือเพื่อนพี่โทรมานะครับ ก็เลยต้องรีบรับสายหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องงานนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน choice ข้อที่สามนะครับ choice ข้อที่สามเขาบอกว่าจุดเดือดของสารละลาย X จุดเดือดของสารจุดเดือดของสารละลาย X เข้มข้นสองโมลใน A น้อยกว่า B น้อยกว่า C น้อยกว่า D ทีนี้เนี่ยเขาสนใจแค่ X ซึ่ง X มันคืออะไร X มันคืออะไรครับ X มันคือ colligative ถูกไหมนะครับ เราไม่ได้สนใจเรื่องจุดเดือดของ colligative เพราะว่าจุดเดือดเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงมากน้อยแตกต่างกันเนี่ย อย่างเช่นอ่ะที่สองโมลเนี่ยอันนี้คือพี่เขียนไว้นะครับ ที่สองโมลเนี่ยเนาะจริงๆ พี่บันทึกไว้แล้วไม่รู้ว่าคลิปมันตัดไปตอนไหนเพราะเพื่อนพี่โทรมานะครับโทษที โอเค พี่เพิ่งเห็นว่ามันมันไม่มีสัญลักษณ์อัดนะ เดี๋ยวมาสอนใหม่ไม่เป็นไรนะครับ ที่สองโมลเนี่ยน้องจะเห็นว่า D เนี่ยมันเพิ่มขึ้นห้าองศาเซลเซียส C เนี่ยเพิ่มขึ้นสี่ แล้วก็ B เพิ่มขึ้นสอง แล้วก็ A เพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียส ซึ่งถ้าเกิดว่าน้องแบบแบบเอ้ยในเมื่อแบบว่าถ้าเกิดเราใส่สาร B เนี่ยนะเอ้ยถ้าเราใส่สาร X เนี่ยเข้าไปใน D ที่สองโมลเนี่ย D มันเพิ่มขึ้นตั้งห้า ใส่ไปใน C เพิ่มขึ้นสี่ ใส่ไปใน B เพิ่มขึ้นสอง ใส่ไปใน A เพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับเนี่ยตรงตามเส้นนี้เลยเนี่ยที่สององศาเซลที่สองเอ่อสองโมลของ X เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามนี้ มันก็น่าจะถูกหรือเปล่า น้องอย่าลืมนะว่าไอการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเป็นของของใครอ่ะมันบอกจริงว่าเป็นของสารละลาย ซึ่งสารละลายมันก็จะประกอบไปด้วย X และประกอบไปด้วยตัวทำละลายด้วย แต่ทีนี้เนี่ยน้องการที่มันจะเพิ่มขึ้นกี่องศากี่องศาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับใครครับ ขึ้นอยู่กับตัวทำละลายหรือตัวถูกละลายเนี่ยน้องใส่ X ในน้ำกับน้องใส่ X ในเบนซีนอุณหภูมิอุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นเยอะหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสาร colligative หรือขึ้นอยู่กับตัวทำละลาย อย่างเช่นเพิ่มในอย่างเช่นในน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส มันขึ้นอยู่กับน้ำหรือว่าขึ้นอยู่กับเอ่อ colligative เนาะอย่างเช่นใส่ในเบนซีนเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นทีละ สองจุดห้า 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 เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ solvent ถูกปะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวทำละลาย ว่ามันมี เค บี เท่าไหร่ ถ้า เค บี มันเยอะน้องใส่ colligative เข้าไปทีละโมลมันก็เพิ่มขึ้นเยอะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันบอกไม่ได้ มันบอกไม่ได้ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า colligative ที่น้องใส่อะนะครับ เราคือคือเอาใหม่ไอตัว colligative ที่น้องใส่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับแค่น้องใส่ไปเยอะหรือน้องใส่ไปน้อย แต่อุณหภูมิที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวทำละลาย ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับตัว x เก็ตปะนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อนี้เนี่ยเราเอาไว้ก่อน เรามาดูซิว่าข้อสี่ข้อห้าเนี่ยมันถูกไหม ข้อสี่เขาบอกว่าสารละลาย x ใน B นะ เข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลจะมีจุดเดือดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสจริงหรือเปล่าของ B ค่า เค บี เนี่ยนะของ B เนี่ยเราหามาแล้วมันคือหนึ่ง เอ่อหนึ่งองศาเซลเซียสต่อโมลถูกปะถูกไหมครับ เราก็เทียบกับตัวอย่างได้เลยหนึ่งโมลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นหนึ่งองศาเซลเซียส แล้วถ้า ศูนย์จุดห้า โมลมันก็คือ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสนั่นแหละที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถูกนะครับ ข้อห้าครับ สารละลาย X ใน A เสียงพี่เป็นอะไรเนี่ย เสียงพี่เป็นอะไรเมื่อกี้ สารละลาย X ใน A ครับ เข้มข้นสามโมลมีจุดเดือด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ดังนั้น A มีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสจริงหรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูซิ ถ้าเกิดว่าตอนแรกนะ ถ้าเขาบอกว่า A มีจุดเดือดร้อยเนี่ยแล้วเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า เนี่ย แสดงว่าสามโมลเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นหนึ่งโมลเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทีละ หนึ่งจุดห้า หาร สาม คือ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส คำถามคือการเปลี่ยนแปลงทุกหนึ่งโมลอ่ะ มันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสจริงหรือเปล่า จริงไหม เค บี เอ เท่าเท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสนี่ไง ที่เราหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้ได้เลยว่าข้อที่ห้าเนี่ยถูกต้อง ทุกๆครั้งที่เราใส่สาร X เนี่ยนะหนึ่งโมลเนี่ยลงไปในตัวทำละลาย A มันจะเพิ่มขึ้นทีละ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส อืมเพราะฉะนั้นถ้าใส่ไปสามโมลมันก็กลายเป็น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นในข้อที่ผิดข้อสามนั่นแหละ เพราะมันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับตัว x นะครับ อุณหภูมิมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับตัว solvent ว่า solvent เนี่ยค่า เค บี มันเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันข้อ สิบสี่ ข้อ สิบสี่ นะครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ย มันจะเป็นเรื่องแก๊สล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งพี่เชื่อว่าในปี หกหก ที่ข้อสอบลดลง สิบ ข้อเนี่ย มันก็น่าจะลดเรื่องแก๊สลงนี่แหละนะครับ มา เราเจอกันคลิปหน้าครับ